สำหรับในคลิปนี้นะคะ นกจะมาสอนวิธีการสลับสีในการถักหมวกด้วยเครื่องนะคะ จุดเริ่มต้นจะพินสีขาวจะต้องอยู่ตรงระหว่างเครื่องตรงนี้นะคะ กับตัวเกี่ยวไหม แล้วก็ปรับตัวมันจะมีตัว P กับตัว T ตัว T เนี่ยมันจะทำเป็นวงกลมให้ดัน ดันลงแบบนี้นะคะ ในแถวแรกนะคะ จะเหลือปลายไหมไว้ประมาณสักแปดนิ้วหย่อนลงไปตรงกลาง แล้วเกี่ยวกับพินสีขาวมือข้างขวาจะหมุน หมุนนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะหมุน สลับกันแบบนี้อีกข้างหนึ่งก็หมุน หมุนให้ครบหนึ่งรอบ พันมาให้หมุนมาให้ถึงตรงจุดเริ่มต้นตรงตรงพินสีขาว จากนั้นเอาปลายไหมตรงนี้นะคะ เอาตัวไหมสอดเข้าตรงที่ล็อกไหมตรงนี้ แล้วก็ เอามาเกี่ยวไว้กับตัวล็อกไหมด้านล่าง เคลียร์ตรงนับแถวให้เป็นเลขศูนย์นะคะ แถวนี้เรายังจะไม่นับเป็นหนึ่งนะคะ จากนั้นให้เราหมุนไปสามแถว แล้วแต่ว่าเราต้องการสลับกี่แถวนะคะ ของนกจะใช้อยู่สามแถว พอได้สามแถวเสร็จแล้ว นกก็จะสลับกับสีแดงนะคะ ให้เราเอาไหมสีเหลืองไปไว้ด้านในตรงระหว่างพินสีขาวกับสี ของเครื่องตรงนี้นะคะ วางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาสีแดงมาแทน เอาไหมสีแดงเกี่ยวตรงพินสีขาวล็อกไหมด้านล่างนะคะ แล้วก็ปั่นไปสามแถว นกจะใช้สีละสามแถว พอหกเสร็จแล้วนะคะ สามแถวเสร็จแล้วก็สลับกันวิธีสลับนะคะ เราจะไม่ตัดปลายไหมนะคะ ก็เอาสีส้มหรือสีเหลืองนี่นะคะ ออกมาเอาสีแดงไขว้กันแบบนี้ พยายามเอาตรงนี้นะคะ ไหมเสียบตรงร่อง ไม่งั้นมันจะหลุด ก็จะทำสี สีเหลืองไปอีกสาม ก็จะได้เท่ากับเก้านะคะ อันนี้จะเป็น แพทเทิร์น หมวกหนึ่งใบเราจะใช้อยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแถว อันนี้นกใช้เหลืองนะคะ เหลืองสลับกับแดงอยู่ทั้งหมดเก้า อันนี้เหลืองเก้า อ่า เหลืองสาม แดงสาม เหลืองสาม เท่ากับเก้า ต่อไปนกจะถักแดงอีกเก้าแถวนะคะ พอได้สีแดงสิบแปดนะคะ ต่อไปเราก็จะทำเหมือนกับที่เราทำนะคะ เหลืองสาม แดงสาม เหลืองสาม สลับกันให้ได้เก้า วิธีเปลี่ยนใหม่ก็แบบนี้เลยนะคะ พอได้สามก็เปลี่ยนสีแดง แดงสามแล้วก็เหลือง สาม ก็จะเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ จากนั้นเราจะทำขอบด้วยสีแดงอีกห้าสิบหกแถวนะคะสำหรับขอบสีแดงปั่นห้าสิบหกแถวนะคะมันก็จะเท่ากับแปดสิบสามแถวสำหรับไหมสีเหลืองนะคะเราก็ตัดแล้วก็เอาปลายไหมมัดกับสีแดง สักสองรอบจากนั้นเราก็ใช้เฉพาะสีแดงเอาสีเหลืองออกปั่นไปให้ได้แปดสิบสามพอเราถักขอบนะคะด้วยสีแดงห้าสิบหกแถวจากนั้นเราก็เหลืองสลับแดงตรงนี้เหลืองสามแดงสามเหลืองสามเท่ากับเก้านะคะปั่นให้ได้เก้าสิบสอง และวิธีการต่อไหมก็เหมือนเดิมง่ายๆเลยนะคะเราอยากต่อตรงไหนเราก็เอาเอาตัวเนี้ย ไว้ด้านในก่อน จากนั้นก็เอาสีเหลือง แล้วอย่าลืมเอาสีเหลืองพาดเกี่ยวกับตัวสีขาว ตรงนี้พยายามใส่ให้สุดนะคะ ตัวไหมนะคะ จากนั้นก็ปั่นเหมือนเดิม เส้นตรงนี้นะคะที่เราเริ่มใหม่มัดติดกับสีแดงสักสองรอบ ปั่นสีแดงไปอีกสาม แล้วก็สีเหลืองสาม เท่ากับเก้าสิบสองจากนั้นก็จะถักสีแดงทั้งหมดเก้าแถวปั่นให้ได้ร้อยหนึ่ง ตรงนี้นะคะ พอปั่นสีแดงได้ร้อยหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเหลืองสามแดงสามปั่นให้ได้ร้อยสิบ ถ้าระยะที่เราสลับไหมมันมันห่างเกินไปเราก็ใช้วิธีการตัดไหมนะคะแต่ถ้ามันไม่ห่างจนเกินไปก็ไม่ต้องตัดเหลืองสามแดงสาม พอแดงสามเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะคะสามสีเหลืองอีกสามแถวสุดท้าย ปั่นมาให้ได้ร้อยสิบจากนั้นสีเหลืองเราก็จะตัดเลยนะคะเราจะไม่ใช้แล้วสีเหลืองเราก็เอาปลายไหมมัดกับสีแดงสองรอบ จากนั้นเอาสีแดงออกมานะคะ จากนั้นเราจะประกบชิ้นงานให้มันเป็นสองชั้นนะคะ ไอ้ตรงไหมที่เราเหลือไว้ประมาณแปดนิ้วนะคะ ให้เราดึงนะคะ หาหาแถวแรกตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ดึงมันย้อนกลับมา เหลือปลายไหมไว้ประมาณสักสองนิ้วตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ล่นล่นไหมที่เรา เหลือไว้ ไปให้สุดขอบ เพราะว่าถ้าไม่ไม่เหลือปลายไหมไว้แบบนี้เวลาเราประกบนะคะ มันจะตึง มันจะตึงแล้วก็จะแน่นมากนะคะ ล่นถอยหลังไปก่อน แบบนี้นะคะ ดึงย้อนกลับมา จากนั้น อันนี้นะคะที่เราเหลือไว้สองนิ้ว มันจะมีห่วง ห่วงตรงนี้นะคะ ให้เราเอาสอดใส่กับสี พินสีขาว แล้วก็พินถัดมา มืออีกข้างหนึ่งก็หมุนเพื่อล็อกมันไว้นะคะ แล้วก็เอาเส้นนี้ มันจะมีเส้นล่างสุดนะคะ ที่เราทำ แถวแรก ที่สลับไปสลับมานะคะ อีกข้างมือขวาหมุน มือซ้ายจับห่วงสอดพินไปทีละหนึ่งหลัก ไหมตรงนี้ยังคาอยู่ในใน ในพินอยู่นะคะ ในตรงนี้นะคะ ตรงล็อกไหม พอเราประกบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตรงที่เราเหลือไว้สองนิ้ว เราก็ปั่น ไปอีกยี่สิบแถว ในแถวแรกนี่มันจะค่อนข้างฝืดหน่อยนะคะ ให้เราจับจับเครื่องแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะซอฟต์เรื่องการ น้ำหนัก ในการปั่นนะคะ เพราะว่ามันจะฝืดๆหน่อยในในแถวตอนที่เราประกบนะคะ พอครบรอบแล้วก็มันก็จะลื่น ปั่นให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ แถวนะคะ จากนั้นเราก็ตัด เหลือปลายไหมไว้หนึ่งรอบของเครื่องนะคะ ต่อไปเราจะเอาปลายไหมที่เราเหลือใส่เข็มเย็บไหมพรมนะคะ เก็บชิ้นงานออกจากเครื่อง อีกข้างหนึ่งเราก็จะหมุนนะคะ แล้วก็เก็บทีละห่วง มือข้างขวาหมุน แล้วก็ข้างซ้ายก็เก็บไหมออกนะคะ หลังจากที่เราเก็บชิ้นงานออกจากเครื่องแล้วนะคะ เราก็เอาไหมตรงเนี้ยยืดยืดหดหดก่อนนะคะ ดึงให้จอมหมวกมันปิด แล้วก็ใช้เข็มสอดแทงกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ล็อกให้จอมหมวกมันแน่น แทงหัวเข็มย้อนลงไปด้านในเก็บซ่อนปลายไหมไว้ด้านใน หลังจากที่เราเก็บซ่อนปลายไหมเรียบร้อยนะคะ ตรงจอมหมวกก็จะออกมาเป็นแบบนี้ วิธีการสลับไหมก็ไม่ยากเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ